เรื่องมีอยู่ว่าเราเลิกเรียนตอนประมาณบ่ายสองโมง รู้สึกง่วงนอนมากๆ เพราะเมื่อคืนปั่นรายงานจนดึก กว่าจะได้นอนก็ตีสอง และต้องตื่นไปเรียนแต่เช้า เรากลับหอพักเปิดประตูมาก็เจอน้องๆรูมเมทที่อยู่ด้วยกัน กำลังนั่งคุยกันอยู่สามคน แอน อารี และนก เราก็ถามน้องๆว่าบ่ายไม่มีเรียนแล้วหรอ น้องๆก็บอกว่าไม่มี ว่าจะนอนพักผ่อนกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อน ส่วนน้องแอนบอกว่าจะไปหอสมุด กำลังเตรียมตัวเก็บของจะออกไป แต่เปลี่ยนใจนอนพักดีกว่า ส่วนเราก็ง่วงมาก หลังจากที่พูดคุยกัน หัวถึงหมอนก็หลับไปในทันที เราตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พอรู้สึกว่าอากาศมันร้อน เหงื่อออกท่วมตัว มองไปรอบๆ ภายในห้องเริ่มมืด เรายื่นมือกดปุ่มพัดลม พัดลมไม่ติด ห้องก็มืด ไฟดับแน่นอน เมื่อมองนาฬิกาก็เป็นเวลาหกโมงเย็นสี่สิบห้านาที เราลุกขึ้นจากที่นอน เห็นน้องๆทั้งสามคน ยังนอนอยู่ พอเดินไปที่ระเบียง เห็นได้ว่าไฟดับทั้งตึก หอที่อยู่ข้างๆ ไฟก็ดับเหมือนกัน อารีกับนกตื่นขึ้นมาถามอย่างงัวเงียว่า ไฟดับเหรอพี่ ร้อนจัง เราก็บอกว่าใช่ มานั่งตรงระเบียงสิ เย็นดี เราก็คุยกันกับน้องได้สักพัก ก็รู้สึกหิว เราก็ออกไปห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ๆ ส่วนน้องอีกสองคนก็ออกไปข้างนอก ก่อนออกไปเราก็เห็นว่าแอนยังนอนนิ่งอยู่ที่เตียงนอน ห่มผ้าห่มสีแดง นอนห่มผ้า คลุมผ้าห่มทั้งตัว เราก็พูดออกมาเบาว่า แอนไม่ร้อนบ้างหรือไงนะ ไฟก็ดับ พัดลมก็ไม่ติด หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ต่างคนต่างออกไปข้างนอก เหลือแอนเพียงคนเดียวที่อยู่บนห้อง เรากลับห้องมาอีกทีก็เกือบสามทุ่ม ไฟมาแล้ว ไม่มีใครอยู่ที่ห้อง มองไปที่เตียงแอน ก็ไม่เห็นแอนแล้ว สงสัยออกไปข้างนอก เราไปกรอกน้ำเย็นหน้าห้อง เห็นนกกับอารีมาพอดี คุยกันสักพัก แอนก็เข้าห้องมา เราเห็นแอนใส่ชุดนักศึกษาเต็มยศ พร้อมหน้าตาที่ดูเหมือนคนไม่ได้เพิ่งตื่น เหมือนคนเพิ่งไปทำงานกลับมา ดูแบบเหนื่อยๆ เราก็ถามแอนว่า แอนไปไหนมา แอนบอกว่าไปหอสมุดมา ไปคณะ เราก็ว่าขยันจัง แล้วเราก็คุยเรื่องไฟดับเมื่อตอนเย็น แอนหันมาถามกับเราว่า ที่หอไฟดับเหรอพี่ เราก็ตอบว่าใช่ แล้วแอนก็นอนนิ่งไม่ตื่นเลย ในห้องร้อนมาก เหงื่อท่วม แอนไม่ร้อนบ้างเลยเหรอ คำถามของเราทำให้แอนคิ้วขมวดทำหน้าสงสัย แล้วถามเรากลับว่า พี่ แอนเพิ่งกลับมา เราก็ว่าไม่ล้อเล่นนะ พี่เห็นแอนนอนจริงๆ แอนก็ว่าแอนไม่ได้นอน แอนออกไปหอสมุดตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้ว พี่นอนแอนก็ออกไป เราก็ว่าพี่ก็เห็นคนนอนบนเตียงแอนจริงๆ ห่มผ้าห่มสีแดง นอนคลุมโปง แอนก็ว่าพี่แอนไม่มีผ้าห่มสีแดง เราก็ลุกขึ้นไปดู ไม่มีผ้าห่มสีแดงจริงๆ ผ้าปูที่นอนก็ไม่ใช่สีแดง ทั้งผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนของแอนเป็นสีครีม แล้วที่เราเห็นเป็นใครกันล่ะ แอนก็ว่าพี่ชอบล้อเล่นอยู่เรื่อยเลย พี่ตาฝาดหรือเปล่า เราก็ยิ้มแหยๆ แต่เรายืนยันได้ว่าเห็นคนนอนจริงๆ แล้วห่มผ้าห่มสีแดงด้วย เราเดินกลับมาที่โต๊ะ รู้สึกว่าตัวเองคอแห้งมากๆ ดื่มน้ำไปหลายอึก ยังคิดว่าที่ตัวเองเห็นตาฝาดจริงน่ะเหรอ เรากลับมานั่งที่เตียงนอน อารีก็พูดกับเราเบาๆว่า พี่ หนูก็เห็น เห็นเป็นคนนอนที่เตียง ต่างคนก็ต่างมองหน้ากัน ห้องนี้มันจะมีผีจริงๆนะหรือ อยู่มาก็เกือบเทอมแล้ว เพิ่งจะมาเจอ หรือผีจะตามใครมา เราก็อยู่ห้องนี้อย่างหวาดระแวงไปพักใหญ่ แต่อยู่ไปอยู่มาก็ไม่เจออะไรอีก หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ถูกลืมไปจากความทรงจำ